PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ห้า อันดับนักเตะโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคที่ถูกขายออกด้วยราคาแพงที่สุด อันดับที่ ห้า เยอร์แดนไบเออร์ สิบห้า ล้านยูโร เยอร์แดนไบเออร์ คือกองหลังชาวเยอรมันที่เซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมเยาวชนของกลัดบัคเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนที่ฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ไบเออร์จะได้ขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรก โดยมีโอกาสลงเล่นเกมบุนเดสลีกาไปทั้งหมด เก้า เกมในซีซั่นดังกล่าว ในตอนนั้นไบเออร์ยังถือเป็นนักเตะดาวรุ่ง จึงไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวหลักภายในทีมได้ทำให้ซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ กลัดบัคจะปล่อยตัวไบเออร์ไปค้าแข่งในบุนเดสลีกา สอง กับฮัมบูร์กด้วยสัญญายืมตัว และในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง จะมีโอกาสได้ลงสนามให้กับกลัดบัคไปกว่า สิบแปด เกมในทุกรายการ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อจบซีซั่นดังกล่าว ไบเออร์จะถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้ง โดยในรอบนี้ย้ายมาค้าแข่งในเกาะอังกฤษกับเบอร์ลี่ซึ่งยอร์แดนไบเออร์ก็ถือเป็นกองหลังตัวหลักของเบอร์ลี่ และก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้สโมสรเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ โดยในซีซั่นดังกล่าวไบเออร์ได้ลงเล่นให้กับเบอร์ลี่ไปถึง สามสิบห้า เกม ทำให้เมื่อสัญญายืมตัวหมดลง เบอร์ลี่จะจัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวยอร์แดนไบเออร์มาร่วมทีมแบบถาวร โดยค่าตัวกว่า สิบห้า ล้านยูโร ส่วนผลงานในฤดูกาลแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกกับเบอร์ลี่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่ายอร์แดนไบเออร์จะช่วยให้สโมสรรอดพ้นจากการตกชั้นได้หรือไม่ อันดับที่ สี่ มาโกลอย สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านยูโร มาโกลอยเกิดที่เมืองดอร์ทมุนด์ในประเทศเยอรมัน และเคยได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของดอร์ทมุนด์มาแล้ว แต่ท้ายที่สุดลอยก็ไม่สามารถขึ้นมาลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ ทำให้ต้องย้ายไปอยู่กับโฮสไวท์อาเลนเมื่อปี สองพันหก ก่อนที่ในปี สองพันเก้า จะเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทีมโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคโดยมาโกลอยมีผลงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมากในช่วงเวลาที่ค้าแข่งอยู่กับกลัดบัค โดยเฉพาะซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง โดยตัวของลอยยิงกระจายไปถึง สิบแปด ประตูกับ แปด แอสซิสต์ในบุนเดสลีกา และก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำซีซั่นของบุนเดสลีกาได้เป็นครั้งแรก ซึ่งในซีซั่นดังกล่าวโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ได้มีการเจรจาขอซื้อตัวมาโกลอยมาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคม สองพันสิบสอง โดยค่าตัว สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านยูโรโดยจะให้มาโกลอยย้ายมาร่วมทีมเสือเหลืองอย่างเป็นทางการเมื่อจบซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง และสำหรับแนวรุกทีมชาติเยอรมันอยู่ค้าแข่งกับกลัดบัค สาม ฤดูกาล ลงเล่นไป หนึ่งร้อยเก้า เกม ยิงไป สี่สิบเอ็ด ประตูกับ ยี่สิบแปด แอสซิสต์ส่วนผลงานกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ มาโกลอยก็ได้กลายเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสร หลังอยู่ค้าแข่งกับทีมมาแล้วกว่า สิบสอง ฤดูกาล ปัจจุบันมาโกลอยถือเป็นนักเตะที่ลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์มากที่สุดเป็นอันดับ ห้า ที่จำนวน สี่ร้อยสิบห้า เกม และยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลอันดับ สอง ของดอร์ทมุนด์ที่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ประตู น่าเสียดายที่มาโกลอยไม่สามารถพาดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้สักสมัย แต่อย่างไรก็ตามลอยก็ถือว่ามีแชมป์ติดไม้ติดมือบ้าง นั่นก็คือแชมป์เดเบโพคาสองสมัย และแชมป์เดเบลซูเปอร์คัพอีกสองสมัย อันดับที่สาม ยานิกส์เวสเตอร์การ์ด ยี่สิบห้า ล้านยูโร ยานิกส์เวสเตอร์การ์ดคือกองหลังทีมชาติเดนมาร์กที่ย้ายมาค้าแข้งในลีกเยอรมันครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ โดยในตอนนั้นเซ็นสัญญากับฮอฟเฟนไฮม์ยานิกเวสเตอร์การ์ดได้ลงเล่นให้กับฮอฟเฟนไฮม์ไปทั้งหมด แปดสิบสอง เกม ในช่วงเวลา สี่ ฤดูกาลครึ่งที่อยู่ค้าแข้ง ก่อนจะย้ายไปค้าแข้งกับแวร์เดอร์เบเมน เมื่อตลาดเดือนมกราคม สองพันสิบห้า แต่อย่างไรก็ตาม กองหลังทีมชาติเดนมาร์กอยู่ค้าแข่งกับเบเมนเพียงแค่หนึ่งฤดูกาลครึ่ง ก่อนจะย้ายไปร่วมทีมกลัดบัคในตลาดซัมเมอร์ สองพันสิบหก สำหรับยานิกเวสเตอร์การ์ดถือเป็นกองหลังตัวหลักของโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคเพราะตลอดช่วงเวลา สอง ฤดูกาลที่อยู่ค้าแข่ง เจ้าตัวได้ลงเล่นไป สี่สิบเก้า เกมและ สามสิบสี่ เกมตามลำดับ ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ สองพันสิบแปด เวสเตอร์การ์ดจะได้รับความสนใจจากสโมสรในอังกฤษอย่างเซาท์แฮมป์ตัน สุดท้ายแล้วทีมนักบุญจะยอมจ่ายเงินกว่า ยี่สิบห้า ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวกองหลังทีมชาติเดนมาร์กวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้มาร่วมทัพ ส่วนผลงานในช่วงที่อยู่กับเซาท์แฮมป์ตัน ยานิกเวสเตอร์การ์ดก็ถือเป็นแข้งตัวหลักของสโมสร โดยอยู่ค้าแข่งกับทีมนักบุญ สาม ฤดูกาล และลงสนามไปทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า เกมในทุกรายการ อันดับที่สอง ทอร์แกนอาซา ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านยูโร นี่คือแนวรุกชาวเบลเยียม และเป็นน้องชายของเอเดนอาซา อดีตนักเตะของเชลซีและเรอัลมาดริด โดยทอร์แกนอาซา ย้ายมาค้าแข้งในบุนเดสลีกาครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดยในตอนนั้นย้ายจากเชลซี มาร่วมทีมโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัค โดยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลซึ่งอาซาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงสัญญายืมตัว หลังซัดไป ห้า ประตูกับ สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบเอ็ด เกม นั่นจึงทำให้กลัดบัคได้เจรจาขอซื้อตัวมาร่วมทีมแบบถาวร ทั้งๆที่สัญญายืมตัวยังไม่หมดลง โดยกลัดบัคได้จ่ายเงินให้เชลซีในราคา แปด ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวทอร์แกนอาซา แนวรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมาร่วมทีมสำหรับทอร์แกนอาซา ถือเป็นนักเตะตัวหลักของกลัดบัค หลังอยู่ค้าแข่งกับทีม ห้า ฤดูกาล ยิงไป สี่สิบเอ็ด ประตูกับ สี่สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงสนามไป หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เกม ซึ่งโดยฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นกับกลัดบัคทำให้ในตลาดซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า สโมสรร่วมลีกอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเจรจาขอซื้อตัวทอร์แกนอาซา มาร่วมทีมในราคา ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านยูโรส่วนผลงานกับทีมเสือเหลือง อาซาก็มีส่วนร่วมในการช่วยให้ดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์เดเบโพคาวมาครองได้สำเร็จเมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และทอร์แกนอาซาลงเล่นให้กับดอร์ทมุนด์ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เกม ยิงไป สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ ซึ่งเมื่อตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เจ้าตัวก็เพิ่งย้ายไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดกับอันเดอร์เลช อันดับที่หนึ่ง กานิชากา สี่สิบห้า ล้านยูโร กานิชากา คือมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่เกิดและเติบโตที่เมืองบาเซล ทำให้ช่วงเวลาในทีมเยาวชน ชาก้าจะมีโอกาสได้เป็นเด็กฝึกของสโมสรคอนคอเดียบาเซล และหนึ่งในสโมสรใหญ่ของสวิสอย่าง เอฟ ซี บาเซล โดยช่วงเวลาที่ชาก้าเข้าร่วมทีมเยาวชนของบาเซล เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสาม หรือตอนที่ชาก้ามีอายุเพียง สิบเอ็ด ขวบและชากาก็ได้ขึ้นมาลงเล่นเกมลีกอาชีพครั้งแรกกับบาเซล เมื่อซีซั่น สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด กานิชากาได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของบาเซลแค่ สอง ฤดูกาล และได้ลงสนามไป หกสิบเอ็ด เกมในทุกรายการ มีส่วนช่วยให้บาเซลคว้าแชมป์ลีกของสวิตเซอร์แลนด์ได้ สอง สมัยติดต่อกัน ก่อนที่ในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบสอง กานิชากาจะย้ายมาค้าแข่งกับโบรุสเซีย มึนเช่นกลัดบัคโดยช่วงเวลาที่ค้าแข่งในบุนเดสลีกา กานิชากา มีผลงานส่วนตัวที่โดดเด่น และเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักของกลัดบัค กานิชากา อยู่ค้าแข่งกับกลัดบัค สี่ ฤดูกาล ได้ลงสนามไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เกมในทุกรายการ ก่อนที่ในตลาดซัมเมอร์ สองพันสิบหก อาร์เซนอลของอาร์แซนเวนเกอร์ จะได้ให้ความสนใจกานิชากา ก่อนจะยอมจ่ายเงินสูงถึง สี่สิบห้า ล้านยูโร เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวมิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้มาสวมชุดทีมปืนใหญ่ ส่วนผลงานในเกาะอังกฤษกับอาร์เซนอล กานิชากาได้ร่วมงานกับกุนซืออาร์เซนอลถึง สาม คน ทั้งอาร์แซนเวนเกอร์ อูนายเอเมรี่ และมิเกลอาร์เตตา โดยช่วงเวลา เจ็ด ฤดูกาลดังกล่าว กัปตันทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ได้ลงสนามไปถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เกม คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ และแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ได้อย่างละ สอง สมัย และหากชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง PLAYMAKER และหากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม เพียงกดปุ่ม Super Thanks เพื่อ donate เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ